เหรียญห้าสิบสตางค์สามารถแลกทองคำได้สองสลึง
Wow!
สวัสดีครับ ผมอาร์มนะครับ ใครมีเหรียญห้าสิบสตางค์แบบนี้บ้างครับ เป็นเหรียญห้าสิบสตางค์ในสมัยรัชกาลที่เก้านะครับ ซึ่งปัจจุบันก็ยังใช้จ่ายได้อยู่ เหรียญห้าสิบสตางค์ผลิตออกมาให้ใช้จ่ายกันเยอะมากๆ แต่ปีที่ผมจะรับซื้อมีอยู่ปีเดียวนะครับ วิธีสังเกตนะครับ ด้านหน้าเหรียญจะเป็นรูปรัชกาลที่เก้าแบบนี้ ด้านหลังจะเป็นตาพระเจดีย์วัดพระธาตุดอยสุเทพ ส่วนจุดสำคัญอยู่ตรงนี้นะครับ ต้องเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเท่านั้นนะครับ ใครมีแบบนี้ผมรับซื้อ หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น บาท แล้วแต่สภาพนะครับ
Okay.
ส่วนบ้านใครมีธนบัตรไทยเก่า เหรียญไทยเก่า เงินต่างประเทศโบราณ พระเครื่อง พระบูชา ใครอยากขายกับผม แอดไลน์หรือโทรมาเบอร์นี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ